สตาร์ท สวัสดีค่ะ เด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงคะสำหรับวันหยุดช่วงนี้ค่ะ ทุกคนสบายดีนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เรามาเจอกันนะคะ คุณครูขอแนะนำตัวเองก่อนค่ะ คุณครูชื่อว่าคุณครูสิรินรดาสุภักดีค่ะ
คุณครูนพรัตน์ศรีอุดรค่ะ
คุณครูจริยากองสุขค่ะ
โอ้โห มาครบทั้งสามท่านเลยนะคะ เด็กๆเห็นหน้าคุณครูทั้งสามท่านนี้ เด็กๆนึกถึงวิชาอะไรคะ
วิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
วิชา วิทยาศาสตร์ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ สิ่งมีชีวิต
สิ่งมีชีวิตและ
และสิ่ง
และสิ่ง
สิ่งไม่มี
ไม่มี
ไม่มีชีวิต
ชีวิต
ชีวิต
ค่ะ
มีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไร นะคะอ้าวก่อนอื่นค่ะ คุณครูขอทบทวนความรู้เดิมของเด็กๆก่อนนะคะ จากที่เราได้เรียนมาแล้วจากบทที่2ในเรื่องของสิ่งมีชีวิต เอ๊ะจำเด็กที่ชื่อว่าข้าวตูได้ไหมคะ
ข้าวตูค่ะ ข้าวตูมีสัตว์เลี้ยง
ชื่อว่าอะไรเอ่
นะ ใครจำได้คะ
ย
ใครจำได้คะลูก
ชื่อว่า
เปียก
เปียก
เปียกปูนค่
ปูนค่
ปูน
ะ
ะ
ค่ะ และเปียกปูนก็มีครอบครัวด้วยนะคะ เปียกปูนเป็นตัวอะไรคะคุณครู
เป็นตัวอะไรเอ่ยนะ
ใครจำได้เด็กๆจำได้ไหมคะ
ใครจำได้ไหม
เราจะเรียกว่าเป็นสุ
สุนัข
นัข
สุนัข
นะค
นะคะ
ค่ะ
ะ
ข้าวตูเขาเป็น เด็กที่เลี้ยงสุนัขที่ชื่อว่าเปียกปูนนะคะอ้าวคุณครูถามอีกครั้งหนึ่งทบทวนความรู้เดิมนะคะ ก็คือครูอยากถามว่าข้าวตูเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ
เป็นไหมเอ่ย
ตอบว่าเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ เหตุผลก็คือทำไมถึงบอกว่าข้าวตูเป็นสิ่งมีชีวิตคะลูก
เจริญเติบโตได้ใช่ไหมคะ หายใจได้ กินอาหารได้
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ เด็กๆตอบตามคุณครูนพรัตน์อยู่เนาะคุณครูขอถามอีกคนนึงนะคะ ก็คือ ต้นไม้ ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ
เป็นค่ะ เพราะคุณครูอ่านเจอเด็กๆจำได้ไหมคะตอนคุณครูพาอ่านต้นไม้ต้องการน้ำใช่ไหมคะ
อุ้ยใช่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ
ใช่เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตเขาต้องการน้ำต้องการอาหารต้นไม้ก็เลยเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ
โอ้โหขอบคุณครูจริยานะคะ สรุปแล้วในเรื่องของสิ่งมีชีวิตเราจะเจอข้าวตู เจอเปียกปูนนะคะ และมีฟองอากาศใช่ไหมคะ
ฟองสบู่ค่ะ
ฟองสบู่
ใช่
ค่ะ
นะคะข้าวตูไป
ค่ะ
เป่าฟองสบู่และฟองสบู่ลอยไปในอากาศใช่ค่ะ
วิ่งเล่นไหมวิ่งเล่น สนามเนาะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะแล้วมีถาดข้าวด้วยนะคุณครู
โอ้โหถาดข้าวเป็นชามใช่ไหมคะ
มีถาดข้าวด้วยถาดข้าว ชามใส่อาหารของเปียกปูนเคลื่อนที่ได้ด้วยค่ะเอ้าแล้วสรุปว่าถาดข้าวนี่เป็นสิ่งมีไหมเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะคุณครู
อ๋อ โอ้ถาดข้าวเขาเคลื่อนที่ใช่ไหมคะคุณนพรัตน์
เขาไม่ได้เคลื่อนที่เองนะคุณครู
อ้าวแล้วเขาไปได้ยังไงคะ
ไปได้ยังไงเอ่ย
เอ๊ะ
นักเรียนจำได้ไหมอ่ะ
จำได้ไหมคะโอ้โหตอนนั้นชามข้าวเขาเคลื่อนที่เพราะว่าเป็นลูกของเปียกปูนค่ะ
เปียกปูนใช่ค่ะข้าวตูเทอาหารใส่ที่ถาดข้าวแล้วลูกของเปียกบุญไปทานอาหารแต่ปรากฏว่า
ลูกของเปียกปูนนะคะ
ลูกสุนัขน้อยตัวนั้นเอาจมูกใช่ไหมคะไปดันที่ถาดข้าวถาดข้าวเลยเคลื่อนที่ไปได้ เห็นไหมคะเด็กๆไม่ได้เคลื่อนที่ได้ด้วยตนเองนะคะแต่ว่าจมูกของลูกสุนัขดันถาดข้าวไปมันก็เลยเคลื่อนที่ไป โดยที่ มี
มีลูกของสุด
คนอื่นทำใช่ไหม
ใช
อ๋อ
คะไม่ได้เคลื่อนที่
่ ไม่ได้
งั้นก็
ได้ด้วย
เคลื่อนที่ด้วยตัว
ค่ะ
ตนเองใช่
เองนะคะ
งั้นก็แสดงว่าชามหรือถาดข้าวเป็นสิ่ง
ค่ะ
ไม่มีชีวิตค่ะ
ไม่มีชีวิตค่ะค่ะเด็กๆคะคุณครูก็จะเข้าสู่กิจกรรมที่หนึ่งนะคะเป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะเรามาดูว่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไรนะคะจากที่คุณครูทั้งสามท่านได้คุยพูดให้กับเด็กๆฟังเมื่อกี้นะคะจุดประสงค์ของการทำกิจกรรมของเราในวันนี้ก็คือเราจะรวบรวมข้อมูลนะคะและเปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะเดี๋ยวคุณครูนพรัตน์ค่ะคุณครูนพรัตน์จะมาบอกเด็กๆว่าลักษณะของสิ่งมีชีวิตมีลักษณะยังไงนะคะเชิญครูค่ะ
ใช่ค่ะ สิ่งมีชีวิตนะคะอันที่หนึ่งหายใจได้ สองเจริญเติบโตได้ สามเคลื่อนไหวได้นะคะสี่กินอาหารได้ ห้าสืบพันธุ์ได้ หกขับถ่ายได้และเจ็ดตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ค่ะ
โอ้โหขอเสียงปรบมือให้ครูนพรัตน์นะค่ะโอ้สุดยอดเลยค่ะเด็กๆทราบแล้วนะคะลักษณะของสิ่งมีชีวิตค่ะทั้งที่สำคัญนะคะทั้ง7อย่างค่ะอุ๊ย
ขอบคุณคะ
ผ้าพันคอของคุณครูจริยาสวยจังเลย มีชีวิตไหมคะ
มีนักเรียนว่ายังไงคะแต่ผ้าพันคอของครูไม่เคยทานข้าวนะคะไม่หิวข้าวไม่หิวน้ำค่ะ
เจริญเติบโตใหญ่ขึ้นไหมนี่ไม่ได้นะ
เจริญเติบโตก็ไม่ได้ค่ะไม่มีลูกไม่มีหลานเพราะฉะนั้นแล้วผ้าพันคอของคุณครู
ไม่
ไม
ไม่มีชีวิตนะคะ
่เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ
ค่ะ คุณครูนพรัตน์ค่ะดินสอคุณครูเมื่อกี้ค่ะ อยู่ไหนคะโอ้นี่ไงคะ
โอ้ดินสอนี่ไงเอ่
อ๋อโอ้ยขอบพระคุณท่านผู้ในการค่ะนักเรียนค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านผอ.ค่ะ
ย อ่ะ
มาให้กำลังใจกับเรานะคะในการเรียนวันนี้ค่ะ มีไหมคะ
ดินสอนะดินสอเป็นสิ่งมีชีวิตนะไหมคะนักเรียนว่าดินสอหายใจได้ไหม ไม่ได้ เจริญเติบโตได้ไหมคะ ไม่ได้อีก ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ไหม ไม่ได้อีก ดังนั้นดินสอไม่ใช่สิ่งมีชีวิตค่ะ
โอ้ถูกต้องเลยนะคะดินสอไม่มีชีวิตค่ะอ้าวทีนี้เราจะไปสู่เรื่องที่หนึ่งนะคะสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตเดี๋ยวคุณครูจริยาค่ะจะพาเด็กๆอ่านในเนื้อหาของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะเชิญค่ะ
เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะทุกคนดูตามเนื้อหานะคะในเรื่องนี้เราจะรู้อะไรบ้างนะคะพร้อมนะคะเรื่องที่หนึ่งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตได้แก่มนุษย์สัตว์และพืชซึ่งสามารถหายใจเคลื่อนไหวกินอาหารเจริญเติบโตสืบพันธุ์ขับถ่ายและตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตมีมากมายเช่นสิ่งของเครื่องใช้หินดินน้ำอากาศซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถทำสิ่งต่างๆเหมือนสิ่งมีชีวิตได้ มนุษย์และสัตว์ต้องกินอาหารหายใจขับถ่ายใช้ส่วนของร่างกายเคลื่อนไหวในการทำกิจกรรมต่างๆถ้ามีสิ่งเร้ามากระตุ้นจะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านั้นเช่นการดึงมือกลับเมื่อสัมผัสของร้อนและเมื่อร่างกายเจริญเติบโตขึ้นจนสามารถสืบพันธุ์ได้จะมีการสืบพันธุ์เพื่อมีลูกหลานไว้ดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไป พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้เองมีการหายใจขับถ่ายเคลื่อนไหวถ้ามีสิ่งเร้ามากระตุ้นจะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านั้นเช่นการหุบของใบไมยราบเมื่อถูกสัมผัสและเมื่อพืชเจริญเติบโตขึ้นจนสามารถสืบพันธุ์ได้จะมีการสืบพันธุ์ทำให้ได้พืชต้นใหม่เห็นไหมคะที่คุณครูพาเด็กๆอ่าน7ลักษณะของสิ่งมีชีวิตตามที่คุณครูนพรัตน์สรุปให้มีครบไหมคะไหนลองทบทวนดูนะคะ 1. สิ่งมีชีวิตต้องหายใจ
หายใจ
หายใจได
ได
ค่
้
้
ะ
2
เคลื่อนไหวเองได้ค่ะ
3
เจริญเติบโตได
เติบโต
้
4
สืบพันธุ์ได้ค่ะ
5
ขับถ่ายค่ะ
6
ตอบสนองต่อสิ่งเร้าค่ะ
และ 7
กินอาหารค่
อะไรเอ่
ใช
ยจำได้ไหมเอ
่ค่ะ
ะ
่
นี่คือ 7 ลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ
ยครบนะคะ
โอ้โหขอบคุณคุณครูจริยามากขอเสียงปรบมือคุณครูอีกครั้งหนึ่งค่ะลูกเก่งมากนะคะอ้าวทีนี้หลังจากที่คุณครูได้บอกเรื่องของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตแล้วนะคะเราจะไปใบงานที่หนึ่งค่ะ ใบงานที่หนึ่งนะคะ ใบงานนี้เด็กๆหลายคนได้ลองทำไปแล้วได้ทำไปแล้วใช่ไหมคะ คุณครูได้ส่งให้กับเด็กๆไปแล้วใน วันก่อนนะคะ เมื่อวาน มีคนทำแล้วเนาะ คุณครูขอถามนะคะ ขอถามใบงานที่หนึ่งทบทวนค่ะที่เด็กๆได้ทำนะคะ
เรามาทบทวนกันเนาะทบทวนกันค่ะ
ถามว่าอ้าวอย่างเช่นข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะคะ อ๋อคุณครูจะให้เด็กๆหาใบงานมาก่อนเนาะนี่ค่ะใบงานแผ่นนี้นะคะ ที่ครูส่งให้นะคะคุณครูถามทบทวนก่อนเด็กๆตอบถูกไหมเอ่ยเช่นข้อหนึ่งค่ะ ลักษณะสำคัญของ สิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ข้อหนึ่งต้องการอาหารและน้ำในการดำรงชีวิต นักเรียนคิดว่าเป็นสิ่ง
มี
หนึ่งสองสาม
สิ่ง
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 มี
มีชีวิตค่ะ
มีชีวิตค่ะ ข้อสองนะคะ ไม่ต้องการอากาศในการหายใจ นักเรียนคิดว่าเป็น
สิ่งไม่มีชีวิตค่ะ
สิ่งไม่มีชีวิตค่ะอีกข้อหนึ่งค่ะ ข้อสามนะคะ มีการเจริญเติบโต นักเรียนคิดว่าเป็น
สิ่งมีชีวิตค่ะ
สิ่งมีชีวิตค่ะโอ้โห ใครตอบถูกคุณครูขอชื่นชมนะคะ ถูกต้องนะคะ ส่วนข้อที่เหลือ คุณครูก็จะให้เด็กๆได้ลองฝึกทำเองนะคะ ไปใบงานที่สองเลยค่ะลูก สำหรับใบงานที่สองนะคะ จะให้เด็กๆจำแนกสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตต่อไปนี้นะคะ ให้ถูกต้องค่ะ มีคำว่าอะไรบ้างคะครูจริยาคะ
เด็กๆดูตามนะคะคำที่หนึ่งค่ะผึ้ง เก้าอี้สุนัขต้นไทรชิงช้า กระเป๋า กระต่ายผ้าเช็ดหน้า รถยนต์ช้างนะคะให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้นะคะไปจำแนกเป็นกลุ่มสองกลุ่มนะคะ
คือกลุ่มอะไรคะ
คือกลุ่ม
กลุ่มที่หนึ่งคือ
กลุ่มที่หนึ่งคือ
กลุ่มสิ่งมีชีวิตและกลุ่มที่สองคือกลุ่มสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ
โอ้
ลงมือทำได้เลยนะคะ
ยกตัวอย่างไหมคะ
เช่นคำแรกค่ะผึ้งนักเรียนเห็นรูปที่คุณครูลงให้ไหมคะผึ้งนักเรียนว่าผึ้งมีชีวิตไหมเอ่ย
บินได้
อ๋อใช่ค่ะเหมือนคุณครูว่าเคลื่อนไหวได้เองเอ๊ะไปเองหรือมีใครพาไปไหมคะคุณครู
เคลื่อนไหวได้เนาะ ไปเองเลยนะไปเองเลย
ผึ้งนะคะ ผึ้งจะเคลื่อนที่ได้เองโดยที่ไม่มีใครพาเขาไปเองเขาอยากไปไหนเขาก็บินไปได้
กินอาหารด้วยนะกินน้ำกินอาหารด้วย
ใช่ค่ะ
กิน
นี่แหละ
นะ
น้ำหวานเนาะ
แสดงว่าลักษณะเหล่านี้เป็น
เป็นลักษณะของอะไรคะ
ลักษณะของ
สิ่ง
สิ่งมี
สิ่ง
มีชีวิตค่ะ
ชีวิตค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนต้องนำคำว่าผึ้งไปเติมที่กลุ่มไหนเอ่ย กลุ่มด้านบนนะคะช่องด้านบนที่เขียนว่าสิ่งมีชีวิตค่ะ
สิ่งมีชีวิตค่ะ
โอ้โหเก่งมากเลยค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ คุณครูขอฝากให้เด็กๆ ได้ลองฝึกทำเองนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เราได้เรียนเรื่องสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิต มีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไรนะคะ ในครั้งนี้ค่ะ คุณครูก็หวังว่าเด็กๆทุกคนจะได้ความรู้นะคะ และนำมาเปรียบเทียบลักษณะต่างๆ ดังกล่าวของสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ และที่สำคัญค่ะเด็กๆคะวันนี้เราได้รับกำลังใจจากท่านผู้การของเราค่ะดรเสมอสร้อยคำค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาให้กำลังใจในการเรียนของเด็กๆในวันนี้นะคะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูสิรินดาค่ะ
คุณครูนพรัตน์ศรีอุดรค่ะ
คุณครูจริยากองสุขค่ะ
และคุณครูป.2 ทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้ก็ให้กำลังใจเด็กๆทุกคนเลยนะคะยืนให้กำลังใจทุกคนสู้ๆไว้เจอกันใหม่นะคะคราวหน้าค่ะ
สู้ๆนะคะ
สวัสด
ดีค่
ี ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
บ๊ายบา
บา
ย
ย